วันนี้มีข่าวสารดีๆมาบอกนะครับ เร็วๆนี้นะครับจะเริ่มใช้กันแล้วนะครับ ระบบตัดคะแนนความประพฤติในการขับรถ หรือการตัดแต้มใบขับขี่นั่นเอง จะเริ่มใช้ทั่วประเทศนะครับในวันที่ 9 มกราคม พ.ศ. 2566 นี้ ส่วนในการตัดแต้มตัดคะแนนนะครับ มีเกณฑ์อะไรในการตัดบ้างก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ